พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวเนยสาวขาวค่ะแล้วก็สาวคำพลอย
อืม สาวคำพลอยค่ะ
มื้อนี้อีกแล้วพี่น้องมาหากาบดราม่า
อืม
เอฟ ซี ประสาทแดกของแอนอรดีและกับบอยศิริชัย ที่หลังจากแต่งงานกันมาก็รู้สึกว่า เอฟ ซี จะเริ่ม เอฟซีบางรายนะคะ
เริ่มเยอะแล้ว
เอฟ ซี บางรายเริ่มเยอะเริ่มออกแนวออกออกไล่แล้วพี่น้อง
ค่ะ อืม
มื้อนี้เขาก็สิมาบอกถึงประเด็นที่เพิ่นไลฟ์สดเมื่อวาน เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ พี่น้องไปฟังกันเลยค่ะกันหลังจากที่เราสองคนได้เกริ่นมานะคะว่า
อืม
มันเป็นยังไงเรื่องราวเป็นมาเป็นยังไงทำไมบอกว่า
อืม
เอฟ ซี ประสาทแดก เอฟ ซี ก็เห็นรักพี่แอนพี่บอยดีนี่
อืม
พี่น้องมันก็มีคนฮัก แล้วมันก็ต้องมีคนเกลียด
ก็ต้องมีคนเกลียด
แต่นี่เพิ่นบ่ได้เกลียดค่ะพี่น้องเพิ่นฮักฮักเกินไป
ฮัก ฮักแบบไม่มีขอบเขต
ใช่รักเกินไปแล้วแบบไม่มีขอบเขตจนทำให้แบบ
เออ
เอฟ ซี ต้องออกมาพูดไลฟ์สดออก่มาเมื่อวานที่เพิ่นกำลังเดินทางไปทำงานอยู่ที่อ่า
ใช อืม
เสรีการไฟฟ้านะคะ พี่น้องอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นค่ะ
จังหวัดขอนแก่นค่ะอืม
ก็คือเป็นป้า เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะที่
อืม
เฮ็ดหยังเกินขอบเขตพี่น้อง
อืม
บอกหยังก็พูดเกินขอบเขตเฮ็ดโตเกินขอบเขตเกินไป
อืม จนทำให้ศิลปินอึดอัดใจ
แม่นค่ะ
จนซ้อ จนซ้อแอนกับบอสบอยได้ออกมาไลฟ์สด ระหว่างที่ไปเดินทางทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเนาะ
แม่นค่ะ ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ออกมาไลฟ์สดก็พูดถึงเรื่องราวนี้แหละว่าเราก็เห็นพี่บอยโพสต์อยู่เดะว่า
อืม อืม
มีคนทักมาอีกแล้วว่าให้ข้อยเซาเป็นหมอลำหมู่
อืม
อันนี้ก็คิดว่าสิเรื่องน้อยๆเด้อพี่น้องบัดนี้ เพิ่นก็ต้องออกมาอธิบายไลฟ์สดอธิบายให้เข้าใจอยู่อีกอยู่ดี
อืม
เพราะว่า เอฟ ซี มีเป็นแสนบางคนก็ไม่เข้าใจบางคนก็เข้าใจ
อืม
เพิ่นก็ออกมาเพิ่นก็บอกว่า มีหลายเหตุการณ์พี่น้อง
ค่ะ
อย่างเช่นโทรไปหา แม่พี่บอยศิริชัยแม่แตนบ่
อืม งงบ่ ได้เบอร์มาแต่ไหน
แม่น
โทรมาหาว่า อันนี้เด้อ อันเดี๋ยวเขาก็เลิกกันบ่หรือจั่งใด
แม่นโทรว่าต่างๆนานาแหละพี่น้อง แต่ว่าแม่แตนบ่อยากเว้าให้พี่บอยศิริชัยฟัง
อืม ก็คือทั้งทั้งหมดในเรื่องก็คือเป็นเรื่องของเชิงลบทั้งหมดเลยอืม
ค่ะ บัดนี้เพิ่นหลุดปากมั้งลูกชายเพิ่นเลยสอว่าเป็นอิหยังให้เว้ามาให้หมดเพิ่นก็เว้าให้ฟังจนพี่บอยสูน
อืม ค่ะ สูนตั่วเนาะโทรมาหาฮอดแม่
แม่น เพิ่นว่าเอ้าได้เบอร์มาแต่ไส
อืม
พี่แอนอรดีก็เลยว่าแต่เบอร์ข้อยเลาก็มีพะนะ
อืม
เอ้าคือสิเก่งคักแท้หาเบอร์มา หาเบอร์มาไม่ใช่ว่าหามาติดต่องานหรืออะไรนะ
อืม
หาเบอร์มาโทรปั่นประสาทแหม
โทรปานนี้เขาคิดหลายโทรปานนี้เขาเลิกกัน
อีหลี บอกว่าอะไรเธอสาวพลอยบอกว่า พี่บอยศิริชัยน่ะ เป็นคนอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
จันเสียไปสิบนาที
ก็ไปลักหาผู้สาวอื่น
เออไปหาเอากับผู้อื่นมาจั่งซี้แหมพี่น้อง
อืม อุ๊ย
เอ้าผัวเขาเขาก็สิรู้อยู่ตั่วว่าเป็นแนวใดพี่น้อง
เออ
เว้าไปฮอดพู้นเงินค่าสินสงสินสอดว่า
อืม เงินน่ะก็ไปเช่ามาจั่งซั้นจั่งซี้
แม่น ไปเช่ามาเอาหน้าว่าร้อยล้าน
โอ้
เงินเพิ่นค่ะพี่น้องเพิ่นสิไปเช่ามาหยังแต่เช่า
อืม ถ้าเช่ามันมีอีหลีอยู่มันมีจริง
มีทุกวันนี้มีเช่าสินสอด แต่ว่าเขาจะไปเช่ามาทำไม
อืม
เงินเขาก็มี
อืม
ทั้งพี่แอนพี่บอยมีเงินสิไปเช่ามาหยัง
ค่ะ อืม
แล้วบัดนี้พอโทรไปหาพี่แอนโทรไปบ่อยเดะ
อืม
โทรไปเอาตัวเองเปรียบเทียบแบบเปรียบเทียบให้ เอาง่ายๆซะ
คือมนุษย์ป้าผู้หนึ่งไปเปรียบเทียบใส่
มนุษย์ป้า ใส่ตัวเองบอกว่าตัวเองอาบน้ำร้อนมาก่อน
อันนั้นเออ
แล้วบอกพี่แอนอรดีว่าแบบ ป้าแบบเคยเจอผู้ชายแบบนี้มา
อืม
เดี๋ยวบอยก็เป็นแบบนี้แบบเดี๋ยวกลับไปมีผู้นั้นมีผู้นี้ เปรียบเทียบใส่กับของว่าพี่บอยศิริชัยสิเป็นจั่งซั้นจั่งซี้ โทรหาแอนแล้วก็ด่าพี่แอนพี่น้อง
อืม แม่นค่ะ ก็คือแบบว่านี่แหละ อย่าไป อั่น รักกัน อย่าจั่งซั้นจั่งซี้
อื
เลิกกันซะ
ม
เพราะว่าผู้ชายนี่มันเป็นจั่งซี้ซุคน เพิ่นว่าอืม
ตัวเองเคยเจอปัญหานี้มาก่อนไม่อยากให้แอนเจอ
อืม สงสารแอนโอ๊ย
พี่แอนก็เลยว่าเพิ่นด่าเดะ ได้โทรมาดูหลายพี่แอนด่าเลยว่าเซาเถาะอย่ามาเว้าแบบนี้
อืม
เลิกโทรมาได้แล้วปวดหัว
อืม
ก็คือบ่อยากอธิบายเพราะว่าหยังว่าติ
อืม
แม่นอธิบายไปว่าผัวข้อยบ่ได้เป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ก็บ่ฟังคือเก่า
อืม
เพราะว่าคุณคิดแบบนั้นแล้วไง จะอธิบายไปแล้วมันได้อะไรล่ะ
อืม
ถูกไหม
เหมือนกับ เออ เว้าไปซื่อซื่อบ่มีหยังเข้าหูประมาณนี้แหละ
แม่นค่ะบอกไปก็บ่มีหยังเข้าหูพี่น้อง บอกให้เพิ่นเซาเฮ็ดวงแหน่ล่ะบอกให้เพิ่น
อืม
เหมือนวงการชีวิตศิลปินทุกอย่างจนศิลปินเกิดความอึดอัดใจ
อืม อืม ก็คือจั่งว่าแหละ ถ้าเจ้าแบบ ถ้าดีพอทำไมตัวเองถึงเลิกกับ
อืม
คู่รัก เออ ทำไมถึงเป็นแบบนี้
มันเพราะเจ้าประสาทแดกไงเจ้าเลยเลิก
โอ้ ย อืม
เพราะปั่น ปั่นเรื่องที่บ่มีสาระพี่น้องโทรมาหาเพิ่นจนเพิ่นแบบเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่นก็เมื่อยแล้ว
อืม
จนต้องออกมาไลฟ์สดพูดความในใจทุกอย่างอธิบายให้เข้าใจว่าสิ่งที่เป็นน่ะมันบ่แม่นแบบว่าไม่ใช่สิ่งที่เหมือนที่พวกคุณคิดนะ
อืม
คือเพิ่นก็คิด อั่น เพิ่นว่าพี่แอนว่าจั่งซี้เนาะ ข้อยก็รู้ดีล่ะว่า อั่น ผัวข้อยเป็นจั่งใดบ่ซั้นข้อยบ่แต่งงานกันดอก
อืม
ข้อยก็จะรู้จักกันดีปานนั้นล่ะ
อืม
ก็จริง ถ้าเขาเจอกันปุ๊บปั๊บเขาจะแต่งงานทำไมเขา
ก็ แม่น บ่แม่นรู้จักกันสองสามมื้อเนาะ
เอออันนี้เขาศึกษาดูใจกันมาแล้ว
มันก็เป็นปีเป็นอันนี้แล้ว
เขาแบบอยู่ด้วยกันแล้วมันโอเค
อืม
หน้าเวทีพี่น้องกับหลังเวทีบ่คือกันเด้อค่ะ
อืม
หน้าเวทีเป็นการแสดงนะคะ เรื่องงอนเรื่องหยังก็ช่างเป็นการแสดง
อืม
แต่หลังเวทีเขารักกันดีเขาแบบ
รักกันดีค่ะ เห็นบ่ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ หวานย้อยย้อยหวานคักหวานแน่
แม่นค่ะพี่น้อง
รักกันดีก็มา โอ้ เอฟซีประสาท
บัดนี้ทางพี่บอยก็ไปปั่นเด้บัดนี้
อืม
อันนี้ก็ เอฟ ซี account อวตาร
อื
ชอบโพสต์
ม
อ่า ชอบพิมพ์ เป็นเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะสาวคำพลอย
อืม ยังไง
พิมพ์ไปบอกว่า แอนอรดี มีเสี่ยเศรษฐีขอนแก่นจะมาเอาไปมาเลี้ยงอย่างนั้นอย่างนี้จะไปแต่งงานกับแอนทำไม
อืม
คิดดีๆนะก่อนจะแต่งงานจังสันจังสี่
ประสาทแดกอีหลีแหละ
พิมพ์มาเป็นอั่น
อีหลี
พิมพ์มาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเป็นยาวเลยพี่น้องร่ายยาวมาเลยจนพี่บอยบอกว่า
อืม
จนพี่บอยจงไปถามพี่แอนว่าแม่นอีหลีติ
อืม
เธอมีเสี่ยมีหยังสิมาเอาอีหลีบ่ อัน <laughs> บัดนี้ถูกตอบกลับบัดนี้ พี่แอนอรดีบอกว่า เจ้านี่ก็ไปหาอ่านแต่แนวหมู่นั่นล่ะว่าจั่งซี้
อืม
พี่น้องมันสิบ่อ่านได้จั่งใด พิมพ์มาจั่งซี้มันก็ เราก็ต้องคิดมาก เราสิแต่งงานอยู่แล้วมื้ออื่นมื้อรื้อนี่มีคนพิมพ์มาจั่งซี้
อืม
สิว่าจั่งใด
คือจั่งอั่นข่าวก่อนแต่งกันก็ว่า โอ๊ย ห้าปีนั่น เดี๋ยวก็เลิกกัน
เออว่าเพิ่น
ว่ากันเออ
ว่าเพิ่นสิเลิกกัน
ตั้งแต่ก่อนจะแต่งงานแล้วก็หลังแต่งงานก็คือทั้งซ้อแล้วก็บอสมีข่าวดราม่าเยอะมากเนาะ
รู้สึกว่า drama drama จะเยอะแต่ยังไงก็ตาม เอฟ ซี เพิ่นกำลังใจดีกว่าค่ะ
อืมป้ารักเอบีนี่คือ number one จริงๆ
หนักแน่นแรงบ่เคยสิ
อืม
อ่า เอียงเอนไปทางใดเลยพี่น้อง
อืม
รักก็คือรัก มันก็จะมีส่วนน้อยแหละที่แบบพอแต่งงานกันแล้วใช่ไหม ก็บอกว่าเลิกติดตามแอนกับบอย
อืม
ไม่ติดตามแล้ว
อ
แต่งงานกันืแล้วแบบนี้มันก็มีพี่น้อง
ม
แต่อันนี้เพิ่นก็เข้าใจ แล้ว
ห้ามบ่ได้ดอกเนาะ
มีมีหลาย account
ค่ะ
แล้วมี account หนึ่งเป็น account น่าจะเป็นคนแบบทางลาว อันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าพี่บอยบอกว่าชอบพิมพ์ภาษาลาวมาแล้วมาด่ามาว่าให้ทุกคลิปทุกอย่างเลย
อืม อืม
คันบ่มักเจ้าก็บล็อก
แม่น
แม่นค่ะ
บ่มักก็บล็อก ก็เซาติดตาม ก็แบบบล็อกทั้งซ้อทั้งอันนั้นเลย ทั้งบอสไว้เลย
เออไม่ชอบก็คือบล็อกไปเลย ไม่ต้องมาติดตาม
อืม
ไม่ต้องมาคอยว่าคอยด่าแบบนี้มันทำให้ศิลปินเสียความรู้สึก
อืม
แม่นคนรักเพิ่นสิเป็นแสนก็ช่าง แต่คันมีคนชังก็ต้องเสียความรู้สึกอยู่แล้วล่ะพี่น้อง
อืม
มาว่าให้เพิ่น แล้วพี่แอนอรดีก็
ค่ะ
ก็บอก บอกหลายแนว
บอกว่าจั่งใด
บอกว่าขอบคุณป้า
อ๋อ คนที่คิด
ขอบคุณที่ซื้อบัตรมาดูเรา
อืม
ขอบคุณที่คอยสนับสนุนเราอยู่ตลอด แต่ว่าบางทีการที่คุณรักเรามากเกินไป แต่คุณไม่มีขอบเขต
อืม
คุณก้าวก่ายความเป็นเราเกินไปมาสอนแหมพี่น้อง
อืม
ผู้ลางคนทักมาสอนมาว่าเพิ่น
ก็คือเพิ่นบ่แม่นเด็กน้อยแล้ว เพิ่นอายุสามสิบแล้ว
เออวุฒิภาวะเพิ่นมี
มันไม่ใช่เด็กอายุสิบห้าสิบหก อืม
แล้วพี่บอยศิริชัยก็ใช่ว่าจะเป็นเด็กน้อยนำบ้านนำท่านำทุ่ง เป็นฮอดระดับคณะ
อืม
อั่น หัวหน้าคณะหมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ
สิเอา โอ๊ย เพิ่นบ่เฮ็ดให้เจ้าของเสียหายง่ายง่ายดอกอีหลี
อืม
เพิ่นรู้จักซุแนวแหละค่ะพี่น้อง
เพิ่นรักกัน ถ้าเพิ่นบ่รักกันบ่มาแต่งงานกัน บ่มาแบบสิสร้างฐานะครอบครัวกันดอก เซาซะยาย
มีที่มีบ้านนำกันเป็นร้อยร้อยไร่
เซาซะป้า อืม
ร้อยร้อยล้าน
ทั้งแบรนด์อะไรแบรนด์ แบรนด์นั่นอิหยังเกาะ
แม่นยาสระหัวยังจำบ่ได้พี่น้อง
เอ อ ทั้งแบรนด์ทั้งสร้างนั่นสร้างนี่ด้วยกัน เซาซะความคิดแนวนี้
เยอะแยะมากมาย เพิ่นก็ฝากไว้แล้วสุดท้ายก็แบบ
อืม
ขอให้ติดตามอย่างมีขอบเขตนะคะ ติดตามแบบอย่าเกินเลย
อืม
แอนแบบพี่แอนแกมีวุฒิภาวะพอ เลาก็แบบรับฟังทุกอย่างทุกคนที่ทักมาโทรมา แต่ว่า
อืม
บางสิ่งบางอย่างถ้ามันเกินเลยเกินไปก็ทำให้ศิลปินอึดอัดใจ
อืม
แล้วก็ขอขอบคุณป้าคนนี้ที่ทำให้ได้รู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ก็คือเฮ็ดให้
อืม
เอฟ ซี เฮ็ดให้หลายๆคนได้รู้ถึงตัวพี่แอนพี่บอย
อ
เยอะขึ้นกืว่าเดิม
ม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
แต่ก่อนเพิ่นไม่ค่อยมาโพสต์มาอะไรแบบนี้นะ พอเพิ่นเริ่มออกมาอธิบาย
อืม
เอฟ ซี แฮ่งฮักเพิ่นแฮ่งเข้าใจในตัวเพิ่นว่า
อืม
แต่ละมื้อแต่ละวันเพิ่นต้องมีเรื่องเครียดเรื่องหยังส่ำใด
อืม เอฟ ซี ก็จะแบบเหมือนกับห่วงใยเนาะห่วงใย
ค่ะ
support เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆเลย
คนที่รักจริงๆนะแม้นเขาจะแต่งงานกันน่ะ เขาก็ยังฮักอยู่คือเก่า
อืม
แล้วบางคนเห็นว่าคนที่เราชอบศิลปินที่เราชอบไปแต่งงาน
อืม
จะเลิกติดตามอันนี้ก็แล้วแต่คุณไปเลย เพราะว่ายังไงศิลปินน่ะ ยังไงยังไงก็ต้องมีชีวิตคู่ค่ะพี่น้อง
อืม แม่น
เพิ่นบ่แม่นว่าสิ เอฟ ซี เข้าใจอยู่ว่ารัก อาจจะติดตามไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันแต่ เอฟ ซี เนาะพี่น้องบ่แม่นผัว
ก็คือ ข่อยสิว่าจั่งใดดีวะ ก็คือ เอฟ ซี ก็คือศิลปินที่เราชื่นชอบที่เราฟังแล้วมีความสุข
ใช่ เป็นอีกส่วนหนึ่งในชีวิต
เออ ที่เราดูแล้วมีความสุขที่เราทำอะไรแบบดูเขาแล้วมีความสุขไม่ใช่แบบว่าจะเอาไปครอบครองมันไม่ใช่
เออ แม่นไม่ใช่ค่ะพี่น้อง
มันเขาต้องมีครอบครัวของเขา
แม่นค่ะ เขาต้องมีครอบครัวของเขา
ใช่
เพิ่นก็ยอมรับในจุดนี้ว่าหาแต่งงานกันกระแสสิตก แต่บ่ตกค่ะพี่น้องแค่มีดราม่าเล็กๆน้อยๆนี่แหละค่ะ
อืม
เข้ามาจน เอาง่ายๆซะ เอฟ ซี ประสาทแดกค่ะพี่น้อง เราก็อยากมาเว้า เว้าไปเว้ามามันสิสูนกว่านี้พี่น้อง มันบางเทื่อมันเกินไปไปละเลยความเป็นตัวตนของเพิ่นเกินไปก็เฮ็ดให้
อืม
ศิลปินน่ะอึดอัดที่จะอยู่ในบางจุดนะคะ
สำหรับมื้อนี้เนาะก็มีข่าวนี่แหละค่ะพี่น้อง
แม่น
ข่าวมหากาพย์ของการที่ เอฟ ซี ปั่นป่วนซ้อกับบอสแรงในช่วงนี้
แม่นค่ะ ซึ่งเป็นมหากาพย์มาหลาย
ยังไง
หลายอาทิตย์หลายเดือนตั้งแต่แต่งงานกันมา
อืม ค่ะ ยังไงเราสองคนก็นี่แหละค่ะ
เป็นกำลังใจให้ทั้งสองคนค่ะพี่น้อง
ให้ทั้งซ้อแล้วก็บอส
แม่นค่ะ
แล้วก็แบบเราก็สามเราก็แบบว่าเราก็เบิ่งคลิปซ้อกับบอสตลอดเนาะ
คอย support อยู่แบบนี้ตลอดไปค่ะพี่น้อง ถึงเป็น
ค่ะ
เอฟ ซี ตัวน้อยๆแต่ก็ยังคอย
อืม
support อยู่ตลอดเวลาค่ะพี่น้อง
ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะ
สำหรับมื้อนี้เรา
ไปก่อนค่ะ
สาวเนยกับสาวพลอยไปก่อนค่ะ
ค่ะ